แต่บ้านนี้มีคนป่วยเขาบอกขอน้ำน้ำจากไหนล่ะน้ำทะเลได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยว คือใคร อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เพื่ออะไรของเขา ดูดูปากดูปาก ทำเพื่อ เวลเยอะแล้วแบบโอ้โหไม่มีใครไหวกันเราอย่างเงี้ยแบบมั่นใจมากมา หลังจากที่ผมหายไปนานเป็นเวลามากกว่าสี่ สามหรือสี่วันนี่แหละเออช่างมันเถอะ <laughs> มา วันนี้เนี่ยผมกลับมาละกับกระบองเหมือนเดิม กับผลควันที่สุ่มได้เมื่อ อี พี ที่แล้ว ผลสโมก ยา โอเค แล้วถึงไหนแล้วนะเดี๋ยว น่าจะไปเกาะต่อไปได้แหละสี่ร้อยสิบสี่เมตรโอเค เอาเป็นว่าอุ๊ยแต่เราก็สุ่มผลไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าเรามีตังค์อยู่แค่หมื่นเดียว แม่ อยากจะสุ่มผลใหม่จังเลย ทำอะไรกันอะ อุ้ย โอ้โห เกินไปนะผลพระโอ้โห ผลพระที่เป็นผู้หญิง <laughs> นี่ไงคือเรามีแค่หมื่นเดียวแต่ว่าเราจะใช้สุ่มผลนะสามหมื่นสามเลยเราไม่มีตังค์
Okay.
แหม่ อ้าวผลพระวูบ วูบวูบไปแล้ว เฮ้ยสวัสดี เรียบ อ้าว กูผิดอะไร กูผิดอะไรฮัลโหลมาเคลียร์กูดิ หึหึหึ ไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่า เอาเรือสามร้อยไปเลยเว้ย นั่นมีเรืออีกลำด้วยบนหน้าน้ำนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราถึงเกาะข้างหน้าเลยดีกว่า โอเคถึงเรียบร้อยโอ้ยตกน้ำด้วยหนึ่งที มีใครฟาร์มอ่ะ อุ้ยคนฟาร์มอยู่ด้วย รับ quest ตรงนี้ Desert Bandit เลเวลหกสิบโอเคสี่หมื่นห้า โอเค นี่ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวอุ้ยมีหีบ มีหีบนี่ คือตอนเนี้ยไอ้ ค่าพลังเราอะเรา มันเป็นผลยี่สิบแปดเป็นดาบสี่สิบสามผมว่าเราจะรีไหมรีเป็นพลังดาบอย่างเดียวผลปีศาจ ยังไม่เล่น ผมว่าน่าจะช่วงนี้น่าจะเล่นดาบน่าจะแบบ น่าจะฟาร์มดีสุดนะ คิดว่านะมาเดี๋ยวผมลองรีเป็นดาบแล้วกัน อ๋อโอเคหกสิบเท่ากันโอเคมา ผมว่ามาเล่นดาบดีกว่า ลองมาเล่นดาบมันมีกระบองอยู่ ปึ้งอุ้ย แรงวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ้ยอุ้ยตีหนักอยู่ตีหนักอยู่ ปั้งเขาให้ อืม แน่นๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้า นี่ตีแล้วไม่เข้าเป็นไงล่ะ โหดีเลยที่กินผลควันเข้ามา โหมันตีแล้วไม่เข้าไอ้พวกดาบทั้งหลาย อย่างนี้ก็ชิลสิครับ นี่ ชิลสิครับอย่างนี้ นี่ นี่ อย่างนี้ก็ชิลเลยแต่มันเสียงเกมจะดังไปนะ เบาสักขีดหนึ่งแล้วกัน ถ้ามันเบาไปหรือว่าดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นี่ แน่นแน่นแน่น ยา ยา ยายายาคือผมไม่ต้องกลัวมันแบบเรา ไม่ก็ต้องกลัวมันจะตีเราเลย คือแบบผลควันตีเราไม่ได้ โอ้ ชิว อืม มันกระเด็นไปไหนหมดแล้วไม่รู้ อืม หุยปลดล็อก skill ท่าใหม่แล้วไหน เฮ้ย ขอใหม่อีกทีดิ เมื่อกี้ยังไม่เห็น <laughs> โอเค ต่อไปเพื่อน ไหนขอขอขอดูท่า killer combo สักที อืม ไหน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  อือหืออือหือเอ้ยเอาใหม่อย่าไม่ใกล้ไม่ใกล้ขออีกทีขออีกที ขออีกที ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆเลย ปึ๊บ ไม่เห็นเลย <laughs> แม่งไม่ต่างจากเดิมไม่เห็นเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยผมจะตัดภาพไปตอนที่แบบฟาร์มพวกนี้เสร็จแล้วกันนะเอ้หรือว่าเราจะเก็บผลควันด้วยดี แต่ผลควันมันก็เบาอะเนาะ เดี๋ยวลองดูก็ได้ เพื่อเราจะแบบเก็บผลควันซะหน่อย เก็บ mastery ผลควัน จะได้มี skill ควันใช้ อ่าปลดล็อก skill F แล้ว อืม อืม โอ้เป็นการบินบินแล้วแบบปล่อยควันลงมาเป็น damage อืม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ มาเรารับต่อเลยยาวๆไป มาแล้ว Smoke Blast อืม อุ้ย เท่อยู่นะ แบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบปาควันไปแล้วก็แบบว่า damage แบบต่อเนื่องแบบปอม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  Smoke Blast ใช่ไหมเนี่ย อุ้ย stun ได้เหรออี เจ๋งอยู่นะ เป็นแบบกลุ่มควันแล้วก็มี damage ปาปาปา ปึ้ง เอ็ก อ้าวไม่โดน แน่ๆถ้าถ้าโดนคือแบบ มอนจะจะ stun อยู่นิ่งเลย ดีอยู่นะ ทำให้มอน stun อ้าว นั่นไงลืมเก็บ mastery เลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาถึงเลเวลเก้าสิบเอ็ดแล้วดูเหมือนว่า log post จะชี้ไปที่ต่อไปว้าวก่อนต่อไปโอเค ตรงนี้เนี่ยเราได้เวลาเปลี่ยนเกาะกันละโอเค นั่งเรือเราไปกันดีกว่า บ๊ายบายเกาะทะเลทรายบ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ มีผลพระยืนอยู่แบบโอ้โห แม่เด่นซะเหลือเกิน ตอนนี้เวลาคูณสองเราก็เหลืออีกห้าสิบห้านาที มาดูกันว่าผมจะวันนี้เนี่ยผมจะฟาร์มได้ถึงเวลเท่าไหร่กับห้าสิบห้านาทีที่เหลือ อุ้ย อะไรอะ ลาวา ชื่อแม่งโคตรเท่เลยว่ะ อุ้ยดาบตีแล้วเข้าปะ ป้าตีไม่เข้าอย่างนี้ก็ดีสิครับ
Easy.
อืมเหมาะเลย ว่าเนี่ยใครเล่นแรกๆนะ หาผลประเภทนี้มาใช้ เพราะว่าสายดาบ น่าจะเยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว สองร้อยหกสิบแปดก็เอาเหรอ สองร้อยหกสิบแปดก็เอาเหรอครับพี่โอ้ หึ วิ Sword dealer เอาแล้วเจอคนขายดาบใหม่ หกหมื่นเลยเหรอ triple อุ้ยสามดาบ เข้าไป oh my god แสนหนึ่ง โอ้โห โอ้แสนหนึ่งจริงปะเนี่ยเฮ้ยแต่ผมสนใจนี้ขอญาตเลยแล้วกันนี่ครับดาบแบบรัวๆมา triple คาตานะเยโด เยโดเยโด นี่มันโซโลปะเนี่ย จะดอ อืมมาดิมีสามดาบแล้วเว้ย มา เราฟาร์ม mastery สามดาบกันดีกว่า ได้ของเล่นใหม่มาละ อืมโอ้ โหมันมากอืมมันมากอืม อืม อย่างมันอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โคตรมันนะทุกคนสามดาบ เจ็ดเคโคตรเท่ ถ้าเราเป็นผลแบบประเภทที่แบบว่าดาบตีไม่ได้ โหยก็แบบมันๆเพลินๆอือหือ อุ้ย เชี่ยโคตรเท่ เท่จัดหืม โอ้เอาลืมรับ quest เวน แม่งมันจะตีเพลิน ปะโท ตีฟรีแล้วเมื่อกี้ แล้วผมขอดูแบบท่าแบบใกล้ๆหน่อยดิ ว่าแบบท่า เนี่ยท่า Z เนี่ยจะเป็นยังไง กดค้างไว้แล้วก็ อืมเหมือนแบบปล่อยเป็นคลื่นดาบสีฟ้า โคตรเท่อะ เฮ้ย อะไรอะ Sick Man ใครป่วยเหรอ Sick Man นี่คนป่วยใช่ไหมจุดจุดจุด ช่วยด้วยฉันหิวน้ำจัง แล้วเราจะหาน้ำจากไหนอะเสียงอะไรวะ เขาบอกเขาหิวน้ำแล้วจะหาน้ำจากไหนมีน้ำไหม อันนี้อะไรเนี่ยเก้าสิบเจ็ด Robux ผมไม่มี Robux อ่ะเด้ คืออะไรอ่ะขอเก้าสิบเจ็ด Robux อันเนี้ยบ้านนี้ไม่มีอะไร แต่บ้านนี้มีคนป่วยเขาบอกขอน้ำน้ำจากไหนล่ะน้ำทะเลได้ไหม เฮ้ย What อะไรอ่ะ เดี๋ยว คือใคร อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เพื่ออะไรของเขา ทำเพื่อ ดูดูปากดูปาก ทำเพื่อ เวลเยอะแล้วแบบโอ้โหไม่มีใครไหวกันเราอย่างเงี้ยแบบมั่นใจมากมามันเกิดแล้ว ขอสตาร์ทมันก่อน แล้วก็กดตัวเอ้ากดด่าไม่โดน โอ้ย no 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 ถ้ามันทุบพื้นเราแย่แน่ สตัน โอเค โอเคเราให้ต่อ อุ้ยอุ้ยดีแล้วไม่โดน อุ้ยเกือบเกือบเกือบ อุ้ยกระโดดมันทุบ ถ้าโดนมันทุบนี่แบบเราขยับไม่ได้นี่เราวูบได้เลย ตามไม่ได้ปะ อุ้ย ดีที่หลบทัน โอ้โหมันตีเราไม่กี่ที ตายห่าสตัน อย่าอย่าทุบ อย่าเพิ่งทุบตอนนี้ อุ้ยอุ้ยรอดรอดรอด โอ้ยโอ้ย แรงมากแรงมาก อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย ไม่ไหวไว้ทุกคน แต่พยายามไม่ตายแล้วกันนะ โดนอุ้ยอุ้ยเรียบร้อย มันจะตายอยู่แล้วมันมาทุบปิดท้ายอ่ะ ไม่เป็นไร มันอีกทีเดียวก็ตายละ ไปซะนี่ไงล่ะ
Easy.
โอ้ โอ้ อืมคาร์บอนได้ค่าหัวด้วย โอเคเหมือนเราจะได้ไปเกาะต่อไปแล้วนะทุกคน โอเค let's go มันจะเห็นไหมวะ ไม่เห็นหรอมั้ง ไม่เห็นมั้ง ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วขอยืมเรือหน่อยนะเพื่อน ไปและเด้อหนีแล้ว โอ้ไว้จ้ะเฮ้ยเสียงอะไรข้างหลัง ทุกคนมีคนตามมา ทุกคนมีคนตามมา ยี่แม่งโอ้อะไรแดงๆ มันเอาจริง แล้วมันเอาสุด มันลอกลอกกูแน่มันลอกกูแน่ คิดได้มั้งคิดได้มันลอกกูแน่ กูเจอใครอยู่เนี่ย มีคนจะล่อกูเป็นอะไรกูนักหนาเนี่ย ถึงแล้ว set home กันเลยดับแรก โอเคมีหีบตรงนี้เสิร์ฟ มันเอาจริงว่ะทุกคนมันมาจริงนะ มันมาจริงว่ะ เอาปะล่ะดิ เอาดิเอาดิเอาปะล่ะ เอาดิ ดิเอาปะล่ะ มาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะหืมหืมเอาแม่ หืมอะไรของเขาอะ แล้วก็ทำเป็นยืนรับ quest คืออะไร เจ้าก็เอาเร็วๆเฮลีลา โหล อุ้ย warp ด้วย warp ใส่เลยเหรอ โอ้โหเตะกูตกน้ำ เรียกกูแค่เนี้ย คืออะไร แล้ว quest ตรงนี้ คลิฟ อะไรของแม่งวะมึงอะมามา มาเจ้าก็เอามาดิ เอาไปล่ะ มาดิ มาดิ เจ้าก็เอา อย่าลีลาขอร้อง อ่ะอ่ะยืนนิ่ง โอ้ ตีไม่เข้าเลยไม่เอาแล้ว ช่างแม่งมันแล้วกัน วิ advanced weapon อะไรอะ เจอ advanced weapon ว่ะทุกคน คืออะไรวะ แล้วจะซื้ออาวุธแบบไหน slingshot เอ่อ อันนี้คือนั่นไง อันนี้คืออะไรอ่ะ แคนนอน เราต้องซื้อไหมอ่ะ รู้สึกเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับปืนปะ slingshot รู้สึกเหมือนเกี่ยวกับปืนเลยอ่ะ แล้วไอตัวที่อยู่ไหนเนี่ย quest เรา อู้นี่เหรอ เออน่าจะใช่ตัวนี้แหละ อ่ะแล้วเล่นดาบโอเค ก็ easy สิครับ
Easy.
มีกี่ตัว สามตัวเหรอ โอ้มึงเป็นอะไรกับกูนักหนาฮึ อะไรของมันวะ โอ้ย มึงเป็นเออมึงเป็นอะไรฮะ มึงเป็นคุยอะไร โอเคทุกคนเดี๋ยว part เนี่ยผมขอจบไว้เพียงแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันถึงแม้ว่าเวลามันจะเหลือ ตั้งยี่สิบกว่านาที แต่ว่าคลิปเนี้ยมันนานแล้วจริงๆถ้ามันนานยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสอง part แล้วกันถ้ามันนานเกินนะนะ ผมฟาร์มมาตั้งแต่เลเวลหกสิบจนตอนนี้ร้อยยี่สิบเก้าจะละสามสิบแล้ว โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยลืมสุ่มผล อันนี้ไม่เรือมารีนนี่ เอาเอาก็เอา มาโอเคทุกคนแหม่ลืมไปเลย ตามสัญญาที่ได้บอกไว้ต้นคลิปว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะสุ่มผลสักรอบหนึ่งก่อนจบคลิป มาสุ่มกันเลยดีกว่า เราจะได้ผลอะไรเราจะได้ผลอะไร ปึ๊บ สี่หมื่นเลยเหรอโอเคมาสุ่ม ปึ้งผลกิโลโอเค ผลกิโลทุกคน เก็บเก็บไว้แล้วกัน โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จบไว้ตรงนี้แล้วกันนะ สำหรับ part ที่ เท่าไหร่วะสามหรือสี่เอาช่างมันเถอะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนว่าจะเป็น คลิปอะไรหรือว่าจะฟาร์มต่อ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้บ๊ายบายครับ โอ้โห มีต่อยกันปิดด้วย เอาไปหนึ่งคำ ข่วย